สวัสดี นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้เรามาพบกันใน คาบเรียนวิชาฟิสิกส์เพิ่มเติมนะครับซึ่ง วันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันอยู่รอบตัวของเรานะครับก่อนอื่นผู้ขอ เรียนรู้ ด้วย กิจกรรมเริ่มต้นของการเรียนการสอนก็คือดูนามนะครับอ่าครูจะให้พวกเรานะครับ ตอบ คำถามที่ครูจะถามนะครับคนละหนึ่งคำตอบนะครับซึ่งจะได้คะแนนนะครับทุกคนมีสิทธิ์ได้ตอบเนาะ ในการเดินทางไปสถานที่ต่างๆนะครับยกตัวอย่างว่าไปเที่ยวเนี้ยนะครับมันก็มีการเดินทางที่เราจะใช้ พาหนะในการเดินทางได้หลายรูปแบบนะครับนักเรียนคิดว่า ยานพาหนะชนิดไหนที่นักเรียนคิดว่า น่าจะเดินทางได้สะดวกแล้วก็เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด หนึ่ง หนึ่งยานพาหนะอ่ะเรียกเป็นยานพาหนะดีกว่าเนาะอ่ะยกมือครับ มีไหมอ่ะ อ่ะสุภกิจตอบ
รถยนต์
รถยนต์อ่ะรถยนต์เพราะอ่ะขอถามอีกหน่อยเป็นคำถามพ่วง
ความสะดวกสบายความเป็นส่วนตัว
อ่ามีความเป็นส่วนตัวรถยนต์ส่วนตัวเนาะถ้าขับเองขับเองไหมคิดว่า ไม่ขับเองหรอกมันเหนื่อยโอเคเพื่อนบอก
มันเหนื่อย
นะครับสุภเกตแล้วก็อ่ะเมื่อกี้ชวดา ยกมือคนที่สอง
ขี่ม้า รถทัวร์
รถทัวร์ เพราะ
ความสะดวกสบาย
ความสะดวกสบายนะครับมีแค่ตังค์เนาะจ่ายไปได้นะครับรถทัวร์ มีไหมครับ อ่าสุภมิตรเป็นยังไง
รถไฟครับ
รถไฟ เป็นยานพาหนะที่ที่ทางบกทั้งนั้นเลยเรารถไฟ เพราะอ่าถามว่า
ปลอดภัย
ปลอดภัยรถไฟปลอดภัยนะครับแล้วก็ราคา เราอาจจะถูกกว่ารถทัวร์นะครับแล้วก็ถ้าเรามี มีเส้นทางนี้ด้วยบางบางจังหวัดไม่มีเนาะนะครับก็จะเป็น สิ่งที่พวกเราได้โอ้เรือมีเรือด้วยนะครับ เป็นเรือ ท่องเที่ยวเป็นครูซอย่างนี้โอเคนะครับ ข้างบนก็มีนะไหนไหนใครต้องการไปข้างบน อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ครับ
เครื่องบินครับ
เครื่องบินอ่าเอาเอาเครื่องบินเพราะอะไรครับพี่บัวเหรอ
เพราะว่าคนไม่
เพราะว่า เพราะว่ามัน
ทางมันก็มีหลากหลายเส้นทางแล้วแต่เราจะไปแล้วเราจะเลือกนะครับเพราะฉะนั้น ยานพาหนะที่เราเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นโดยสารทั้งทางบกทางอากาศหรือว่าทางน้ำก็ตามนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราต้องการเดินทางนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง การเคลื่อนที่ แบบเส้นตรงการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับซึ่งในธรรมชาติ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะครับแบ่งออกได้เป็นสองแนว ยังแบ่งแยกออกได้สองแนวนะครับแนวตรงในแนวราบ แนวราบหมายถึงเราจะเอา พื้นโลกเป็นหลัก กับเส้นตรงในแนวดิ่ง นะครับก็คือในแนวตั้งฉากกับพื้นโลกเพราะฉะนั้นเส้นตรงจะมีอยู่สองแนวนะครับ ทีนี้ อะไรที่ไม่ใช่เส้นตรงจะไม่ได้พูดถึงในการเคลื่อนที่ในคอร์สนี้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงเราจะมารู้ว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่บ้างนะครับการเคลื่อนที่ ก่อนอื่นเราต้องรู้ความหมายของมันการเคลื่อนที่หมายถึงอะไร เมื่อกี้เนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับเราทำกิจกรรมหน้าเสาธงเรายืนอยู่ตรงบริเวณลานหน้าเสาธงเสร็จแล้วปรากฏว่าผ่านไป สามสิบ นาที นานไปไหมอ่ะสิบนาทีนะครับ แสดงว่าเรามีการเคลื่อนที่ สรุปความหมายของมันก็คือการเคลื่อนที่หมายถึงการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ใน วิชาวิทยาศาสตร์เขาจะสมมุติเป็นวัตถุจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามและโดยธรรมชาติของวิชาฟิสิกส์ซึ่งพูดถึงเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตนะครับ มันจึงพูดทุกอย่างเป็นวัตถุหมดเลยนะครับจะไม่ได้กล่าวเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นเราเปรียบเหมือนวัตถุเปลี่ยนจากตำแหน่งตรงหนึ่งที่หนึ่งนะครับจากจุดเริ่มต้นมายังตำแหน่งสุดท้ายณขณะนี้ที่เรากำลังอยู่ในห้องห้าสามหนึ่งตรงนี้เป็นห้องเรียนเราสรุปว่าการเคลื่อนที่หมายถึงการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับเรามาดูว่าการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุหรือการเคลื่อนที่นะครับมันมีอะไรที่ อ่ะนะครับ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่มีอะไรบ้างเราต้องรู้หัวใจของมันก่อนนะครับเราถึงจะเรียน เนื้อหานี้ได้นะครับหนึ่ง จะต้องมีเส้นทางในการเคลื่อนที่วัตถุจะเปลี่ยนตำแหน่งได้ต้องรู้เส้นทางเพราะฉะนั้นเส้นทางในการเคลื่อนที่นะครับเราจะใช้ ภาษาที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางในการที่อยู่สองตัวนั่นก็คือคำว่าระยะทางกับการเกิดจาก สองตัวนี้เป็นเส้นทางในการเคลื่อนที่ แต่มันต่างกันมันมีความเหมือนและความต่างกันนะครับนักเรียนจะสังเกตว่าที่ครูวงเล็บข้างหลังให้นะครับระยะทางนี้ตัว S S เล็กนะครับอันนี้มี S แล้วก็มีเครื่องหมายเราเรียกว่าเครื่องหมายเวกเตอร์นะครับส่วนตัวอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตัว S เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น มันต่างกันตรงที่ถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลเรื่อง ความรู้พื้นฐานในวิชาฟิสิกส์ ปริมาณทางฟิสิกส์จะมีอยู่สองปริมาณเราเรียกว่าปริมาณสเกลาร์กับปริมาณเวกเตอร์ ปริมาณสเกลาร์ปริมาณคืออะไรคือค่าต่างๆของสิ่งต่างๆที่เรากำลังศึกษามันอย่างเช่นปริมาณของความสูงปริมาณของมวล ปริมาณของความสูง ก็คือไปวัดว่ามันมีตัวเลขเท่าไหร่ครูให้พวกเราไปไปวัดความสูงสูงร้อยห้าสิบ ห้าสิบอะไรก็มีหน่วยบอกนะครับนั่นคือปริมาณเพราะฉะนั้นปริมาณจะมีปริมาณสเกลาร์กับปริมาณเวกเตอร์ สเกลาร์ เขาบอกว่าถ้าเป็นปริมาณสเกลาร์ปริมาณนั้นบอกแค่ขนาดก็มีความหมาย แต่ปริมาณเวกเตอร์บอกขนาดอย่างเดียวไม่ได้ต้องบอกทิศทางด้วย อย่างเช่นความสูง บอกแค่ ขนาดว่ามันเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ไปวัดความสูงมา หนึ่งจุดห้า เมตรต้องบอกทิศด้วยถึงจะสมบูรณ์ในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นระยะทาง เป็นสิ่งที่ ใช้ในการเคลื่อนที่ของนี้ระยะทางเป็นปริมาณ ระยะทางเป็นปริมาณอะไรพวกนี้ ระยะทางเป็นปริมาณเป็นปริมาณ เวกเตอร์แต่สองสิ่งนี้คือเส้นทางในการเคลื่อนที่ครูจะยกตัวอย่างนะครับ มีหมู่บ้านอยู่สองหมู่บ้าน หมู่บ้านกอหมู่บ้านขอ นะครับหมู่บ้านกอกับหมู่บ้านขอนะครับมีเส้นมีหนองตรงนี้นะครับคั่นอยู่นะครับเส้นทางในการเคลื่อนที่ของหมู่บ้านกอนะครับก็เลย ต้องโค้งมาอย่างนี้นะครับนะ นะในอดีตบางคนบอกว่าต้องการรีบมากนะครับก็อาจจะมีเดินลัดป่ามาแล้วก็มานั่งเรือ ผ่านมาตรงนี้ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าหน่วย นะครับแล้วแต่ขนาดที่เราวัดเป็นกิโลเมตรนะครับอ้าวฟังนะ หมู่บ้านกอมายังหมู่บ้านขอมีเส้นทางในการเคลื่อนที่นะครับจริงๆหลักๆมีเส้นทางเดียวมีถนนนะครับซึ่งทางหลวงเขาทำให้เป็นถนนอ่าลาดยางอย่างดีเลยนะครับอ่าเราบอกว่าระยะทางตรงนี้ประมาณแปดร้อยเมตร นะครับเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์พวกนี้ถือว่าเป็นสิ่งละเอียดปลีกย่อยที่เราจำเป็นจะต้องจำให้ได้ตัว S ตัว S เวกเตอร์ตัว T เพราะฉะนั้นครูเคย ย้ำบอกพวกเราตลอดว่าสัญลักษณ์ต่างๆมันเอามาแทนค่าในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับมันเป็นตัวแปรซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเอาคำนำหน้าของค่านั้นๆมาเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษนะครับคำแรกนะครับนะเพราะฉะนั้นจริงๆระยะทางมาจากคำว่า distance นะครับอ่าตัว S ถ้าเรา ย้อนกลับไปดูนะครับวินาทีก็ใช้หน่วย S ใช้ตัว S เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาทำไมต้องใช้ T เพราะว่ามาจากคำว่า time อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับไปดูของเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเราบอกว่าแปดร้อยเมตรมันไกลเกินถ้าเราเดินป่ามาอาจจะใช้เวลา ใช้เขาเรียกว่าเส้นเส้นทางลัดนะครับนั่งเรือดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นจริงนั่งเรืออาจจะลำบากเพราะต้อง ฝ่า ดงพงพีมาตรงนี้นะครับบอกว่าอันนี้แค่สี่ร้อยเมตรครึ่งหนึ่งเลยนะครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นระยะทาง เราจะพูดถึงเส้นนี้ ถ้าเป็นการกระจัดเราจะพูดถึงเส้นนี้สองเส้นนี้มันต่างกันยังไงให้เราพิจารณาครับ อ่า เส้นทางอ่าระบบเส้นทางที่หนึ่ง เส้นทางที่สองจากหมู่บ้านกองไปยังบ้านกองนักเรียนคิดว่ามันต่างกันตรงไหนครับ อ่าระยะทางไกลกว่า ระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์ มันอธิบายได้ว่าระยะทางไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงทิศทาง หมายถึงว่ามันอ้อมมันโค้งมันงอยังไงก็ให้วัดขนาดมันไปเลยนะครับเราจะเดินทางไปยังไงไม่ต้องคำนึงทิศเหนือทิศใต้ แต่ถ้าเป็นการกระจัดต้องมีเป้าหมาย ที่แน่ชัดพุ่งตรงไปเพราะฉะนั้นจะต้องคำนึงถึงทิศทางด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันคือเส้นตรงได้อย่างเดียวถ้าเป็นการกระจัดนะครับถ้าเป็นระยะทางเราจะคำนึงถึง ปริมาณ ตามเส้นทางที่เราวัดได้ทั้งหมดไม่คำนึงถึงทิศทางแต่ถ้าเป็นการกระจัดเราจะต้องคำนึงทิศทางด้วยต่างกันตรงนี้มีหน่วยเป็นเมตรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น การเคลื่อนที่จะต้องมีเส้นทางในการเคลื่อนที่ ซึ่งภาษาที่เราใช้ก็คือระยะทางในการกระจัดสิ่งที่จะต้องเกี่ยวข้องอีกอย่างหนึ่งตามมาก็คือเวลา ถ้าเป็นการเคลื่อนที่ถ้าเป็นคนที่ เป็นคนมีเวลา นะครับเดินทางมาเมื่อกี้ครูบอกว่าใช้เวลาสามสิบนาทีนานไปไหมจากหน้าเสาธงมานี่ นานนะครับเพราะนั้นคุณครูเขาปล่อย อาจจะแปดโมง สิบนาทีนะครับขึ้นมาถึงตรงนี้เราก็ต้องพยายามทำเวลาให้มันทันเพราะนั้นถ้าเราเอาเวลาไปจับกับระยะทางที่เราเดินทางได้หรือการกระจัดที่เราเดินทางได้มันจะมีศัพท์ใหม่ที่เกิดขึ้นกับการเคลื่อนที่ นะครับซึ่งเราเรียกว่าอัตราเร็วหรือความเร็ว นะครับเพราะฉะนั้น ลำดับที่สี่กับลำดับที่ห้าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น กับเอาเวลาไปจับกับสองสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นครูกำลังจะอธิบายไปว่า ถ้าเกิด เราเดินทางไป จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ระยะทางเท่าไหร่แล้ว เอาเวลามาจับ นะครับก็คือเอาเวลามาหารนะครับหารเวลาที่เดินทางไป นะครับ จะได้ อัตราเร็วเกิดขึ้น จะได้ความเร็วเกิดขึ้น ความเร็วเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากระยะทางหารด้วยเวลา ความเร็วจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระจัดหารด้วยเวลา สังเกตไหมความเร็วคือตัว v สัญลักษณ์อัตราเร็วนะครับส่วนความเร็วสัญลักษณ์ v แล้วก็มีเครื่องหมายอะไรข้างบนครับเครื่องหมายอะไรนะ เครื่องหมายอะไรนี่ เครื่องหมาย เครื่องหมาย ถ้าเรานับเวลาปกติส่วนใหญ่เราจะนับเป็นเป็นเวลาหน่วยเป็นอะไรดีครับ เป็นนาทีแต่ถ้าเวลามาคำนวณในวิชาวิทยาศาสตร์หรือฟิสิกส์การเคลื่อนที่จะต้องวัดหน่วยเป็นวินาที ต้องวัดเป็นวินาทีซึ่งตัวเลขอาจจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราเดินทางจากหน้าเสาธงมามายังห้องนี้ใช้เวลา สมมติสิบนาที สิบนาทีถ้าเราจะเอามาคำนวณในวิชาฟิสิกส์เราจะใช้สิบนาทีเอาตัวเลขเลขสิบมามาคำนวณไม่ได้เราต้องแปลงสิบนาทีให้เป็นเป็นวินาที มันก็มี สูตรจริงๆไม่จำเป็นต้องเรียกว่าสูตรเราก็ต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาก็ได้เพราะฉะนั้นในหนึ่งนาทีมีกี่วิ หกสิบวิเพราะฉะนั้นสิบวิจะมีกี่อ่ะหก สิบนาทีจะมีกี่วินาที
หกร้อย
อ่าก็คูณเข้าไปถูกไหมครับอ่าหนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวิถ้าเราเดินทางสิบนาทีมันเท่ากับกี่วิเราก็เอาคูณกันเข้าไปก็คือหกร้อยนะครับสมมติว่าเราเดินทาง จากหน้าเสาธงมาสิบเมตรอ๋อสิบ เท่าไหร่สิบนาทีระยะทางประมาณ อ่าหนึ่งร้อยเมตร หนึ่งร้อยเมตรจากหน้าเสาธงมาตรงนี้หนึ่งร้อยเมตรนะครับ หนึ่งร้อยเมตร จับเวลาที่เมื่อกี้บอกว่าหกร้อยวินาทีถูกไหมครับอ่าหกร้อยวินาที การเอาระยะทางที่เดินทางได้หารด้วยเวลาที่เราเดินทางมาว่าเวลาเท่าไหร่มันคืออัตราเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นอัตราเร็ว จึงเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลา ง่ายๆครับเอาตัวเลขมาหารกันแค่นั้นเองนะครับระยะทางต้องมีหน่วยเป็นเมตรถ้ามันมีหน่วยเป็นกิโลเมตรต้องเปลี่ยนให้มันเป็นเมตรให้ได้ ถ้าหน่วยของเวลายังเป็นหน่วยอื่นที่ไม่ใช่วินาทีต้องเปลี่ยนเป็นวินาทีถ้าหารกันอย่างนี้ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ stop ได้เท่าไหร่ห้าสิบ หกสิบ ที่เราเข้าใจโดยเป็นภาษาอ่านต่อไปนะอ่าเข้าใจก็คือเราอ่านตามเข็มไมล์ เปรียบง่ายๆว่าเราเดินทางจากบ้านมาโรงเรียน นะครับเราขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเท่าไหร่ นั่นก็คือระยะทางจากบ้านมาโรงเรียนเท่าไหร่หารด้วยเวลามันคือตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกาหน้าปัด มอเตอร์ไซค์ของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นห้าสิบของเราหน่วยมันยังไม่ใช่เมตรต่อวินาทีนะเพราะคำว่าห้าสิบของเรานั่นคือห้าสิบอะไรครับ ห้าสิบหน่วยอะไร หน่วยของรถทั่วไปที่เรา กิโลเมตรถูกต้องดีมากครับกิโลเมตรต่อ ชั่วโมง นะครับคือหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังเป็นหน่วย การเคลื่อนที่อยู่แต่ยังไม่ใช่หน่วยที่ถูกต้องที่เราใช้ในการคำนวณที่แท้จริงหน่วยที่แท้จริงคือหน่วยเมตรต่อ เมตรต่อ ไม่ใช่นะไม่ใช่นาที วินาที หน่วยของความเร็วหรืออัตราเร็วจะต้องมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีที่เราขับรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เราอ่านค่ามาเป็นห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรพวกนี้นั่นก็คือหน่วยของมันอีกนั่นแหละแต่ว่าการคำนวณที่แท้จริงเราต้องเปลี่ยนกิโลเมตรให้เป็นเป็นเมตรเปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นวินาทีนะครับเทียบง่ายๆอัตราเร็วนั่นก็คือตัวเลขบนหน้าปัดขับรถมาในเวลาหนึ่งชั่วโมงเราขับห้าสิบกิโลเมตรนั่นคือความหมายของมันนะครับห้าสิบหกสิบ เจ็ดสิบ วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคำว่าความเร็วกับอัตราเร็วภาษาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเราอาจจะใช้สองศัพท์นี้ ไปพร้อมๆกันแต่ความหมายจริงๆมันต่างกันหรือเหมือนกันก็ได้เพราะตัวที่นำมาเป็นตัวตั้งหารด้วยเวลามันแล้วแต่ว่าเราจะใช้ระยะทางหรือการกระจัดถ้าเอาการกระจัดมาเป็นตัวตั้งหมายถึงตัวที่มันเป็นปริมาณเวกเตอร์คือคำนึงถึงทิศทางมันจะเป็นความเร็ว เห็นไหมครับตัว V ซึ่งมาจากคำว่า velocity มาจากคำว่า velocity แปลว่าความเร็วนะครับ มันใช้ตัว V ถ้า V เฉยๆเป็นอัตราเร็วไม่คำนึงถึงทิศทางทำไมไม่คำนึงเพราะเอาระยะทางมาเป็นตัวตั้ง ส่วนความเร็วทำไมต้องเป็น V เวกเตอร์ก็เพราะว่าเราใช้การกระจัดหรือ S เวกเตอร์เป็นตัวตั้ง คือระยะทางที่เคลื่อนที่ได้นั่นแหละแต่เป็นระยะทางที่เป็นเส้นตรงอย่างเดียวหารด้วยเวลา มันจึงเป็น V เวกเตอร์ นะครับง่ายๆนะครับ การเคลื่อนที่ของวัตถุหนึ่งต้องมีเส้นทางในการเคลื่อนที่ของวัตถุคือระยะทางกับการกระจัดมีหน่วยวัดออกมาให้ได้เป็นเมตร สัญลักษณ์แทนด้วยตัว F ระยะทางกับการกระจัดต่างกันตรงที่ระยะทางเป็นปริมาณที่ไม่ต้องคำนึงถึงทิศทางวัดได้ระยะทางเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับส่วนการกระจัดต้องเป็นเส้นตรงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ถ้าเราเอาเวลามาจับตัวที่สามที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่เราเรียกว่าเวลาเอาเวลามาหารเคลื่อนที่ได้เท่าไหร่ได้กี่เมตร เอาเวลาที่เราเคลื่อนที่ได้ กี่นาทีกี่วินาทีเอามาหารได้ตัวเลขมาเท่าไหร่จะเป็นอัตราเร็วหรือความเร็ว นะครับซึ่งมันจะส่งผลไปถึงข้อที่หก เรียกว่าความเร่งความเร่งคืออะไรธรรมชาติของคนเรา เราบอกว่าเราขับรถด้วยความเร็วห้าสิบถามว่าเส้นทางตลอดจากบ้านสำโรงกระเจน จากบ้าน ไทยโบแต้จากบ้านภูสูงมานี่ใช้ความเร็วห้าสิบตลอดเส้นทางได้ไหม ขับห้าสิบโดยโดยที่ไม่ ไม่เปลี่ยนเป็นสี่สิบไม่เพิ่มเป็นหกสิบไม่เร่งเลยนะ เออ คือมันอาจจะได้โดยที่มันอาจจะต้อง ตายไปข้างเลยนะสมมติว่ามันมีควายกำลังเดินข้ามถนนอยู่นะครับแต่ว่า เราไม่อยากเปลี่ยนเลยเราขับห้าสิบหลักเพราะว่าเราเป็นคนอะไรอ่ะเป็นคนมาตรฐานต้องห้าสิบดูแต่เขียนไม่เลยห้าสิบไม่ไม่เปลี่ยนเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่บางทีเราต้องการเพิ่มความเร็วนะครับโอ้ยมัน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 สายแล้วมันสวยแล้วแต่ต้องไปรีบไม่ทันรีบไม่ทันเข้าแถวแน่นอนเราก็เพิ่มความเร็วจากหกสิบเหยียบไปเลยเต็มร้อยเลยว่าร้อยคำว่าร้อยคือร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพิ่มความเร็วจากหกสิบเป็นร้อย หรือบางคนบอกว่าโอ้มันมีวัวผ่านเราก็ต้องผ่อนผ่อนจากหกสิบเหลือสี่สิบเหลือสามสิบการเปลี่ยนความเร็วจากค่าหนึ่งไปเป็นค่าหนึ่งจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นความเร่งความเร่งหมายถึงการเปลี่ยนความเร็วของวัตถุจากหกสิบเป็นแปดสิบจากแปดสิบเป็นหนึ่งร้อย บางทีเราต้องการเพิ่มบางทีเราต้องการลดเพราะธรรมชาติแล้วเราจะไม่สามารถขับรถหรืออ่าทำให้วัตถุที่เราเคลื่อนที่เนี่ยมันมันสม่ำเสมอได้ตลอดหรอกนะครับแต่ว่าเวลาเราจะหาค่าของมันจริงเราจะมาหาค่าเฉลี่ยสรุปว่าความเร่ง ความเร่ง จริงๆต้องมีสัญลักษณ์เครื่องหมายเวกเตอร์นะครับอ่ะพอเวลาคำนวณจริงๆนะครับครูอาจจะไม่ได้ใส่เครื่องหมายเหล่านี้เพราะบางทีมันทำให้เรา เรียกว่าลบ นะครับมันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันอาจอาจจะเพิ่มความอ่า อ่าอะไรอ่ะยุ่งยากในการคำนวณนะครับเพราะฉะนั้นความเร่งมาจากคำว่า acceleration นะครับ นะเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับสัญลักษณ์ก็แทนด้วยตัว A มาเป็นมาเป็นสัญลักษณ์แทนนะครับ นี่คือสิ่งที่เกี่ยวข้องอ่ะ